รู้ป่าวว่าที่พิษณุโลกก็มีร้านปิ้งย่างเลิศๆอยู่ด้วยนะใครเป็นสายชอบกินเนื้อจะพลาดร้านนี้ไปไม่ได้เลยตอนนี้ที่ร้านเขามีเซตอาหารกลางวันด้วยบอกเลยว่าให้รีบพุ่งตัวมาที่ร้าน
ถ้า แล้วยิ่ง บอก
Beef House Yakiniku เลยร้านเขาว่าจะตกแต่งออกมาเป็นสไตล์บ้านแบบนี้
เลย จะตั้งอยู่ตรงข้ามกับสะอาดอิเล็กทริกเลย
นี่ไงทุกคน lunch set หรือเซตอาหารกลางวันที่ป๊อปบอกราคาเริ่มต้นแค่
รัก
สามร้อยสามสิบ บาทก็จะเสิร์ฟมาเป็นเซตนะทุกคน
เขา
โดยในเซตก็จะมีเนื้อแรกที่ป๊อปสั่งมาจะสั่งมาเป็น
เซต
combo set จะเป็นชุดรวมเนื้อพรีเมียมเซตเขาก็จะมีข้าวมีซุปแล้วก็มีเครื่องเคียงให้เราด้วยอีกเซตที่ป๊อปสั่งมาอันเนี้ยจะเป็นชุดเนื้อใบพายเดียวอะสั่งเซตหนึ่งก็คืออิ่มเลยนะความเก๋คือที่เตาอะเขาจะมีเครื่องดูดควันให้ด้วยเข้าไปคือหัวไม่เหม็นแน่นอนย่างเนื้อมาแบบกำลังพอดีกินคู่กับข้าวแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มสูตรของทางร้านบอกเลยว่าอร่อยมากส่วนของตัวซุปถ้าไม่รู้จะสั่งอะไรดีแนะนำซุปไข่อร่อยมากไปเรื่อยๆป๊อปก็สั่งเพิ่มมาด้วยแรกที่สั่งเพิ่มมาอันเนี้ยจะเป็นแซลมอนซาซิมิ
ใน ส่วน กินคน แล้ว ยัง ใน นั่ง อัน ป๊อปบอก
หรือทุกคนว่าถูกใจสายคลั่งรักแซลมอนแน่นอนเพราะว่าเขาให้มาชิ้นใหญ่ๆเต็มคำมาก ส่วนถ้วยเนี้ยอยากลองกินมานานแล้วทุกคนจะเป็นยำเนื้อที่เรียกว่ายูเกะอะทุกคนพอได้มาแล้วเราก็โคเลโคเลทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็กินได้เลยจ้าจานเนี้ยจะเป็นเนื้อ
หรือ พอ ส่วน
เอ หนึ่งเป็นส่วนที่ดีที่สุดในตัววัวเลยจะมีความนุ่มละมุนของเนื้อจะมีความแทรกมันเป็นลายหินอ่อนเลยนะเอาลงไปย่างก็คือกลิ่นดีมากสุกแล้วก็เอามาซดๆกับน้ำจิ้มแบบนี้เลยทุกคนมันแบบมันละลายในปากเลยสามารถสั่งชุดผักมาทานคู่กับเนื้อก็ได้นะ
จะ ในตัว ตอน พอ สี่
ผักที่นี่เขาสะอาดเลือกมาดีทุกคนในตัวผักจะมีความกรอบๆอันนี้ทุกคนจะเป็น
เขา แล้ว
signature ของทางร้านจะเป็น เอ สิบสอง หรือว่าลิ้นวัวทานไม่เป็นนะไม่ต้องกลัวเลยนะทุกคนเพราะว่าพี่พนักงานเวลาเอามาเสิร์ฟอะเขาจะบอกวิธีการทานด้วยนี่ฟรีน้ำชาแล้วก็จะได้ไอติมคนละหนึ่งถ้วยด้วยนะลองเลยทุกคน
ใคร ที่ มา